สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับเราก็จะมาแก้ไขยามาฮ่านะครับยามาฮ่าคันนี้คือ เอ่ออยู่ๆมันก็สตาร์ทไม่ติดนะครับสตาร์ทไม่ติด ก็ได้ทำการเช็คแรงอัดนะครับช่วงแรกแรงอัดมันจะไม่มีเลยนะครับไม่มีแรงอัดเลยนะครับ ก็เช็คแรงอัดแล้วก็ถอดเรือนลิ้นเร่งมาล้างนะครับแล้วก็ได้ทำการ เป่ากรองนะครับถอดไส้กรองมาเป่านะครับ ไส้กรองมันตันนะครับถอดไส้กรองมาเป่าก็พอเป่าได้อยู่นะครับแล้วก็ได้ทำการตรวจเช็ค แรงดันน้ำมันน้ำมันนะครับ น้ำมันเชื้อเพลิงก็ปกตินะครับเวลาเปิดสวิตช์นี้ขึ้นมาที่สามบาร์นะครับ แล้วก็ค่อยๆตกมานะครับ หัวฉีดก็ฉีดดีอยู่นะครับผมก็ น้ำมันเครื่องก็โอเคนะครับตรวจสอบ นะครับก็ ไม่มี ตอนแรกเรานึกว่าเป็นที่วาล์วนะครับได้ทำการถอดถอดวาล์วมาเช็คนะครับ เช็ควาล์วก็ไม่ยันนะครับก็ที่ตอนแรกที่มันไม่มีแรงอัดนะครับพอเราได้ทำการเป่าไส้กรองเสร็จแล้วนะครับเราก็ประกอบเข้าไปนะครับ พอเป่าไส้กรอง ตอนที่ถอดเอ่อเรือนลิ้นเร่งออกนะครับมันเราก็ได้ทำการเช็ค แรงอัดนะครับแรงอัดมีอยู่นะครับก็คือว่าอาจจะเป็นสาเหตุที่ว่า ไส้กรองตันนะครับไส้กรองตันนี่ มันทำให้อากาศมันเข้าไม่สะดวกนะครับอากาศเข้าน้อย มันก็เลยไม่มีแรงอัด ทีนี้เราเป่าไส้กรองเรียบร้อยแล้วนะครับก็มีแรงอัดนะครับ แบตเตอรี่ก็ อันนี้ผมใส่แบตเตอรี่สำรองนะครับ แบตเตอรี่เก่ามันนี่ขั้วมันจะเสียแล้วนะครับนะครับ ขั้วมันเสียเป็นสนิมนะครับ เมื่อกี้ผมได้ลองสตาร์ทแล้วก็โอเคนะครับตอนแรกสตาร์ทไม่ติดนะครับเดี๋ยวผมสตาร์ทให้เพื่อนๆดูนะครับ นะครับ โอเคนะครับก็เร่งได้อยู่นะครับ เร่งได้ปกตินะครับ เดินเบาได้ปกตินะครับผมช่วงแรกนะครับผมก็ได้ทำการเช็คนะครับ อ่ามันไม่มีแรงอัดนะครับน่าจะมาจากไส้กรองตันนี่แหละครับ ไส้กรองตันนะครับเป่ากรองแล้วก็มีแรงอัดแล้วนะครับแล้วก็ได้ล้างเรือนลิ้นเร่งก็โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับรถยามาฮ่านะครับ นะครับ อันนี้เป็นชิ้นส่วนที่ถอดออกมานะครับเพราะว่า ผมจะถอดแค่บางโคนมันถอดไม่ออกนะครับต้องถอดมาทั้งหมดเลยนะครับ ถอดมายกชุดแบบนี้เลยนะครับ ยามาฮ่านะครับผม อันนี้ก็สตาร์ทติดเรียบร้อยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณมาก